สวัสดีค่ะ วันนี้นะเราก็จะมาแกะกล่องพัสดุติ่งนะคะ Good Painting นะ ของ NCT 2020 นะคะ ก็เดี๋ยวจะมาแกะให้เพื่อนๆดูกัน วันนี้จะเป็นกล่องใหญ่เป็นพิเศษ ไม่แน่ใจว่ากล่องนี้ส่งตรงมาจากเกาหลีเลยหรือเปล่านะ ว่าสภาพกล่องก็ยับเยินพอสมควร เรามาเริ่มแกะกันเลยแล้วกัน มันออกแบบนี้เลยเหรอ อ่ะ กล่องใหญ่มาก ไม่รู้ว่าข้างในสินค้าจะเป็นยังไงนะ โอเค โห เพื่อนๆได้ใหญ่มากจริงๆ อันนี้เป็นของแถมจาก ทางร้านนะ เราขอเอาน้องออกมาก่อน ขอบคุณที่อุดหนุนค่ะ สามารถรีวิวได้ โอเค แม่ค้าแพ็คสินค้าให้มาดีมากเลยนะทุกคน น้องกล่องใหญ่เป็นพิเศษก็เลย ทำให้แกะลำบากนิดนึง คัตเตอร์ไม่ค่อยคมเลย โอเค ร้านนี้เราสั่ง DIY ไป 2 กล่องนะ กล่องแรกเป็น น้องแฮชานนะ ส่วนอีกกล่องเราหารการ์ดกับเพื่อนก็คือเพื่อนเอาการ์ดไปส่วนเราเอา painting มานั่งทำเป็นของน้องมาร์คนะ แกะเหนื่อย ไม่คิดว่าของจะใหญ่ขนาดนี้ อันนี้เป็นสติกเกอร์ โอ๊ย สติกเกอร์น่ารักมากๆเลย เพื่อนทุกคนดูสิ สติกเกอร์น่ารักมาก กล่องน้องแฮชานนะ ซีลพลาสติกมา อย่างดี เพราะว่ายังไม่ได้แกะ ส่วนกล่องมาก็คือแกะพลาสติกที่ซีลออกแล้วเพราะว่าแม่ค้าเอาการ์ดไปให้เพื่อนเราแล้วนะ ก็คือแยกกัน แม่ค้าแบ่งส่งเลย เอาการ์ดส่งให้เพื่อนเราก่อนแล้วก็ส่งตัว painting ให้เรา DIY CUBIC PAINTING NCT นะ ขนาด 40 คูณ 50 เซนติเมตร ใหญ่มากๆเลย ใหญ่กว่าที่คิด ก็จะเป็นแนวแบบนี้ คือมันมีช่วงหนึงแหละที่คนฮิตกันทำใช่ไหมแบบเอารูปไปสกรีนใบหน้า ลงกระดาษแล้วก็ทำติด คริสตัลตัวนี้เนี่ยตัวเนี้ยไม่คิดเหมือนกันว่า SM จะทำของกู๊ดออกมาแบบนี้นะเดี๋ยวเราจะแกะกล่องน้องมาร์คให้ดูก่อนนะว่าข้างในคืออะไรแล้วค่อยมาแกะของน้องแฮชานกัน เหนื่อย โอ้โห โปสเตอร์เขาเอามาใส่ข้างหน้าอย่างนี้เลย เดี๋ยวขอลองแกะซองดูแป๊บนึงนะทุกคน คลิปนี้น่าจะเก้ๆกังๆหน่อย ชิ้นใหญ่เกินคาดมากๆโหอันนี้คือโปสเตอร์น้องนะคิดว่าเขาจะส่งมาให้แบบม้วนใส่กระบอกซะอีกนะแต่ก็ไม่ใช่มาแบบนี้เลยอันนี้ถ้าเกิดสมมติเป็นเหมือนที่เคยเห็นในไทยนะเหมือนจะ อันนี้เราเดานะเหมือนจะไอตัวเนี้ย มันจะเป็นผ้ากาวเนี่ยผ้ากาวแล้วก็ลอก มันก็จะเหนียวๆแล้วก็ติดคริสตัลตามตัวอักษรตัวเลขที่เขาวางไว้ได้เลย เราก็ประมาณนี้ที่เคยศึกษามาเพราะว่าครั้งหนึ่งเราเคยคิดที่จะทำเอารูปครอบครัวไปทำไปสกรีนลงกระดาษผ้าอันเนี้ยแล้วก็เอาไปทำแต่เราว่าเอฟมันทำดีมากๆเลยนะคือตรงเนี้ยเป็นลังจริงๆอ่ะไม่ใช่แค่ผ้าขึงกรอบไม้นะแต่อันเนี้ยเป็นเหมือนกระดาษ น่าจะเป็นกระดาษไม้หรือกระดาษลังจริงๆก็แข็งแล้วก็หนักพอสมควร ถามว่าคุ้มราคาไหมก็คุ้มราคานะสำหรับราคา 1,200 โอเคสำหรับความคิดเรา ไอตัว painting เนี้ยใครที่ชอบจะรู้สึกแหละว่ามันช่วยในเรื่องสมาธิมากๆแล้วก็เป็นกิจกรรมยามว่างของเราได้ด้วย ขออนุญาตเก็บของที่มาก่อนนะเรามาแกะดูของ น้องแฮชานกันดีกว่าว่า ข้างในจะเป็นยังไง แฮชานดีมากรูปนี้เห็นปุ๊บก็คือต้องซื้อเพราะว่าหล่อมากเอาไว้ทำแล้วก็ติดห้องนอน คน โอเค อันนี้เราจะมาแกะกล่องให้ดูเลยนะว่า ข้างในเป็นแบบไหนนะ ครั้งแรกเหมือนกัน เอาไงดีอ่ะอันนี้ก่อนละกันจะได้ไม่เห็นการ์ด ข้างในกล่องไม่มีอะไรแล้ว แฮชานคือหล่อมากเพื่อนๆคนดูแฮชานคือดีมากมาก โอเค อันนี้คือการ์ดแน่ๆใช่แหละ SM นี่คือจับทางแฟนคลับถูกนะว่าแฟนคลับด้อมเราอะชอบสะสมการ์ดขนาดไหนปล่อยอะไรอะไรมาก็คือมีการ์ดเป็นแรงจูงใจตลอด ทุกคนคือสภาพการ์ดนี่คือจะงอไหมเอ่ย สภาพการ์ดก็ การ์ดกู๊ด ไม่ทั่วไปนะ ก็ไม่ได้มีอะไรพิเศษ เท่าไหร่ เห็นกันไหม ข้างหลังจะเป็นกระดาษ ด้านๆนะเป็นรูปเดียวกับ โปสเตอร์แล้วก็ตัว painting นะคะทุกคน โอเค เดี๋ยวเราแกะดูที่คริสตัลดีกว่า มันก็บอกมันก็ไม่ใช่คริสตัลใสแบบที่ทุกคนคิดว่าเป็นแบบเครื่องประดับนะไม่น่าใช่นะ เป็นออกแนวแบบว่า พลาสติก เขาให้มาพอไหมอะดูน้อยมากๆ จะมีตัวเลขนี้ให้ คู่มือบาร์โค้ด เดี๋ยวเราขออนุญาตใส่กลับคืน ที่เดิม เพราะว่าอาจจะยังไม่ได้ทำในเร็วๆนี้นะทุกคน โอเค อันนี้เป็น how to use คือ ขั้นตอนการทำนะ ส่วนนี้ก็น่าจะเป็นตารางชาร์ตสีว่าสีไหนอยู่ตรงไหนมีสัญลักษณ์อะไร ประมาณนี้ SM ฉลาดนะ คือเลือกสี โอ้ยน้องหมา ลบหน่อยครับ พี่ถ่ายคลิปอยู่ เอ้ยมากวนเนี้ย ก็ SM ฉลาดนะที่เลือกสี ของสีรูปอะที่เป็นแบบไม่กี่เฉดสีอะทำให้ตัวคริสตัลอะมันไม่ได้เยอะ คือมันไม่ได้มีหลายเฉดสีเยอะขนาดนั้นอะ คือถ้าเกิดคนที่ชอบทำ diy พวก painting หรือระบายสีตามตัวเลขจะรู้ใช่ไหมว่ายิ่งเฉดสีเยอะอะความยากก็จะยิ่งเยอะ แล้วเขาก็จะมีเฉดสีอย่างเช่น รูปหนึ่งจะมี 24 เฉดสี 48 เฉดสี 69 เฉดสี ยิ่งเฉดสีเยอะ ก็รูปก็จะละเอียดมากขึ้น แต่ว่า ดูจากรูปแล้วของแฮชานมีแค่ 42 ก็ถือว่า basic basic ได้ไหม ไม่รู้ต้องลองทำก่อน กลัวแบบพอทำจริงๆแล้วจะไม่รอดนะทุกคน อันนี้เป็นอุปกรณ์ในการทำนะ เราเคยดูคลิปแบบ คลิปทั่วไปอะเกี่ยวกับ painting เพราะมันมีช่วงที่เราสนใจทำใช่ไหมก็ ไอตัวแผ่นสีแดงเนี้ยอ่ะเป็นกาวแล้วก็แผ่นสีเขียวเป็นถาดรองนะคะ แล้วก็ตัวสีชมพูไม้อันนี้จะเป็นที่จิ้มคริสตัลนะคะ แล้วก็วางแปะแปะแปะ ตามรูปนะ แล้วก็แผ่นกาวนี้ สำหรับใครนะที่ดูคลิปนี้จบแล้วอยากลองซื้อมาทำได้นะคะ ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ากูชิ้นเนี้ยSM มันยังมีผลิตอยู่อีกไหมนะ แต่ว่าตัว painting เนี้ยคือมันมีเยอะมากในไทยยังมีขายอะเป็นรูปวิวรูปอะไรแบบเนี้ยถ้าเกิดใครสนใจก็ซื้อมาลองเล่นกันได้นะ คืออย่างที่บอกว่าเขาจะมีเทปกาวชั้นหนึ่งใช่ไหมเทปกาวชั้นหนึ่งตรงนี้เวลาเราจะติดเนี้ยเราก็จะต้องค่อยๆลอกนะไม่ใช่แบบว่าลอกเทปกาวทีเดียวปืดแล้วก็ติดนะเพราะว่าวันหนึ่งไม่เสร็จแล้วมันจะลำบากคือกาวมันจะแห้งไวมากๆที่เราเคยดูคลิปเคยศึกษามาเขาก็จะค่อยๆลอกทำไล่ไล่ทำกันไล่ทำขึ้นมานะทุกคน เดี๋ยวเราจะแปะร้านที่พีของ ให้ทุกคนเผื่อใครที่อยากซื้อหรืออยากพีสินค้าเนี้ยก็สามารถตามไปพีร้านเดียวกับเราได้เพราะว่าช่วงนี้ก็ต้องระวังเรื่องการโกงนิดนึงเนาะจะซื้อสินค้าอะไรหรือจะซื้อ ของแอปไหนก็ระวังเช็คให้ดีๆดูรีวิวดูการอัปเดตดูความเคลื่อนไหวให้ดีๆนะบอกไม่ได้ว่า จะแจ็คพอต <laughs> จะแจ็คพอตเมื่อไหร่อย่างเราก็เพิ่งโดนโกงบ้างมานะเจ็บใจลึกๆแต่ก็ชีวิตยังต้องเดินหน้าต่อพยายาม พีร้านที่ซื้อขายประจำนะเราต้องตรวจเช็คบัญชีตรวจเช็คการอัปเดตตรวจเช็คความเคลื่อนไหวหน้า Twitter เขาให้ดีนะถ้าเกิดไม่ชอบมาพากลก็อย่าเพิ่งใจร้อนดูหลายๆร้านก่อน สรุปก็คือคลิปนี้นะเราทำเป็นแกะกล่องพัสดุ DIY CUBIC PAINTING นะคะของ SM Town ในราคากล่องละ ที่เราพิมพ์มาประมาณพันไม่เกิน1,200นะ จำราคาไม่ได้เดี๋ยวจะแปะให้ละกัน ราคาประมาณนี้ ในกล่องก็จะมีการ์ดนะคะ ที่เป็นแรงจูงใจหลักๆของด้อมเรานะคะแล้วก็ตัว painting ก็คือตัวนี้นะคะ อยู่ที่ขนาด 40คูณ50เซนติเมตรนะคะ แล้วก็แถมโปสเตอร์อัดกรอบดีอยู่นะคะ น่าจะสวยอยู่นะคะโปสเตอร์มันแบบผิวมัน แถมโปสเตอร์แล้วก็อุปกรณ์นะคะการทำ DIY painting ประมาณนี้ ขาดไม่ได้ก็คือแม่ค้านะคะน่ารักมาก อ่ะ วางเลยขอบคุณทุกคนนะที่ดูคลิปนี้ของเรานะก็เยอะจัง ขอบคุณทุกคนนะที่ดูคลิปนี้นะคะฝากกด subscribe แล้วก็คอมเมนต์ให้เราด้วยนะ ถ้าเกิดมีตรงไหนผิดพลาดประการใดหรือเราพูดผิดข้อมูลผิดพลาดตรงไหนก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะ เดี๋ยวในคลิปต่อไปเราอาจจะมาทำ painting ตัวนี้ให้ดูนะคะ ฝากเป็นกำลังใจในคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย